ครับผม
เป็นไงครับว่าที่เจ้าบ่าว
ยังเปิดใจ
<laughs>
โล่ง
พี่แบร์เล่า moment ตอนการเตรียมการหน่อยตอน
โล่งเลยโล่ง
วันที่เตรียมการวันนั้นตอนที่จะชวน
โอ้เตรียมการนานนานพอสมควรครับ เตรียมทั้งทุกอย่างฮะทั้งสถานที่ทั้งกับ บริษัททัวร์ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการ วางแผนการท่องเที่ยวให้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆนะครับที่ไปจริงๆแล้วจริงๆจะขนไปเยอะกว่านี้ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดงานนะครับเพื่อนๆมหาลัยของญาญ่าด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาด้วย ความสุขแล้วก็ราบรื่นทุกอย่างนะฮะดีใจมาก
ทำยังไงไม่แคลออดจับโป๊ะได้ค่ะตลอดช่วงระยะที่เตรียมงาน
คือจริงๆผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะ จะมี อาการที่ล้นๆเกินๆอะไรเงี้ยที่เกิด
พี่ยาเขาบอกว่าเราล็อก
โลกโลกโลก
ขึ้นในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาก็คงไม่ได้คิดว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึงอะไรเงี้ย
มาก เพราะอะไรถึงเป็นทริปนี้ครับพี่เพราะอะไรถึงคิดถือว่าเป็นวันนี้เวลานี้
ฮะ ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริง ๆ แล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกอย่างที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโรแมนติก แล้วมันก็เหมาะที่ จะให้เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่า เขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาอยู่ตรงนั้น อยากจะให้ moment บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยฮะ
มันมี point อะไรที่แบบต้องเป็นที่ตรงนั้นหรือเป็นที่มาหรือ
ที่นั้น
มีความหมายยัง
มีความหมาย
ความ
ไงไหมคะ
บาร์นี่เรจิน่าโจวาน่านะจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์เขาก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี จิโอวาน่านั่นเองแล้วผมก็รู้สึกว่าการได้ ไปขอเขาตรงนั้น เราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาให้เขาได้แบบว่า
ไอ
อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือความหมายของสถานที่นะครับในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริง
ก็บอก
ๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผมว่าก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริง ๆ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบ เรียกว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง
ผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
ย่าเองเขาก็บอก
เออย่าบอกให้มาถามยา
เขาบอกให้มาถามเราเพราะว่าเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง
เดชนะ
ผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลย ผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้เรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีๆเกิดขึ้น ผมก็ plan ในหัวแล้วว่าผมจะพูด 1 2 3 4 แล้วก็ จะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่า หยิบแหวนออกมาอะไรเงี้ยฮะแต่พอถึงเวลาจริงๆผมพูดอะไรก็ไม่รู้ ผมไปบอกว่าแบบเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะ1 2 3 4แล้วอะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำพรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า
ไอสิ่งที่เตรียมไป
เราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มัน มันไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าเออฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า ไม่มีอะไรเหมือนเลยมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประหม่ามันเป็นความ ดีใจมันเป็นความแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะฮะเข้าใจแล้ว
จังหวะที่ร้องไห้จังหวะที่ร้องไห้เป็นยังไง
ไม่ร้องไห้ครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียวครับ
นี่กะ
ผมกับเฉพาะ ว่าที่คู่หมั้นของผมคู่หมั้นของผมนะ
คู่มั่นแล้วสิ
ฮะเขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบผมก็แบบมีความสุขมากๆ
มันมีช็อตที่เขาเหมือนจับหน้าเราแล้วเหมือนเราจะร้องไห้อยู่อัน
อ๋อไม่ครับไม่ครับผมไม่ได้ร้องไห้คือมันตื้นตันมันดีใจครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีน้ำตาอะไร
อืม
นะฮะ
พอจะทราบไหมว่าพอจะรู้ไหมว่าย่าเขาแบบแอบจับโป๊ะเราได้นิดนึง
เออจับได้
ก็ผมว่าเขาน่าจะรู้ผู้หญิงผมว่ามีเซนส์แล้วก็ด้วย ตอนที่ผมบอกว่า พอดีโอเคพอดีเราลงไปว่ายน้ำกันในอ่างน้ำนั้นแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้ว เขาก็กำลังเปลี่ยนชุดอยู่แต่งหน้าอะไรเงี้ยฮะเขาหันมาอีก3 วิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่าที่รักกันเร็วที่รักกันเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่ผมจะต้องนัดเพื่อนๆมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรเงี้ย แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้วเขาก็คงแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยวันนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็ดูโลกๆตั้งแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็คงจะน้องก็คงจะจับได้นะ
เขาบอกว่าเขาสวยรอทุกวันเลย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ผม เขาสวยสวยทุกวันอยู่แล้วครับ
แต่ทริปนี้เขาสวยรอทุกวันจริงปะ
สวยครับสวยทุกวันไม่ไปอิตาลีก็สวยครับ
เขาบอกว่าเขาทำเล็บไปด้วยนะแต่ปกติไม่ทำ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
อ่าพี่ได้
อ่ะแล้วจริงๆประโยคที่เราเตรียมไปจะพูดกับเขาอะ
เออ
ฮะ
ยังจำได้ไหมตอนนั้นว่าจะพูดอะไร
เออพูดได้ไหม
อันนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่าครับ
เออ แล้วได้บอกเขายังได้บอกเขายัง
แต่เขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึมอยู่ในนั้น
คือผมอะอ๋อไอประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนความตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่าI
ใช่
want to dissolve in you ก็คือเหมือนกับว่าผมอยากจะ เขาเรียกว่า <laughs> อยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรเงี้ย ความหมายของผมก็คือแบบเราควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูด แบบอะไรไม่รู้ออกมาอะไรเงี้ยฮะ
แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอะ
บอกแล้วครับบอกแล้วหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกัน
เอาพูดใหม่อีกรอบนึง
ผมได้มีโอกาสที่ผมจะไม่เอา
ไม่
ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้
คือแบบ
หมายถึงว่า
แล้วผมก็
มีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบ
ตอนไปกินข้าวไงได้
มีโอกาสได้บอก
หนึ่ง
พูดอีกรอบนึง
เขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่
เออ
พอใจมันไม่ได้เต้นแรงเหมือนตอนนั้นแล้วก็ได้พูดกับเขาไป
แล้ววันนั้นน้องตอบอะไรเพราะน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ว่าน้องตอบว่า
เขาตอบว่าอะไร
ก็ไม่ได้ยินอะไรเหมือนกันมัวแต่กรี๊ดอย่างเดียว
น้องตอบตกลงหรือเปล่าเพราะมัวแต่กรีดอยู่
เออ
น้อง น้องบอกว่า yes of course
จำได้ แหวนมีความหมายอะไรไหมฮะแฝงความหมายอะไรไหมฮะแหวนวงนี้
ว่าสั่งทำไว้นานแล้วนี่ใช่ไหม
เอ ก็ ก็จริงๆก็ ผมเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะผมก็จะมีดีไซน์อะไรที่ผมแบบชอบที่แบบก็คิดว่าเขาจะชอบแล้วก็เราก็ ปรึกษาที่ร้านหรืออะไรเงี้ยฮะในความเป็นแหวนที่ผู้หญิงจะใส่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนสวย ก็ผมว่าก็เหมาะสมกับเขาแล้วผมว่าก็เป็นแหวนที่สวยจริงๆแล้ว
ใช่ไปหาที่ฮ่องกงไหม
ไม่
เช็คอยู่นานไหมคะขนาดตัวแบบมันจะพอดี
อ่ะ
ขนาดน้ำหนักอะไรเงี้ยกว่าจะได้วง
ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณบอกว่าหลายเดือน
จริงๆตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับซื้อไว้นานมากๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ พอด้วยงานด้วยอะไรเราก็รู้สึกว่าโอเคมันยังไม่ใช่เวลาของมันนะฮะจนมาถึง วันที่1มิถุนาก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีที่ผม ได้ขอเข้าไป
เหมือนมันมีร้านออกมาบอกว่ามันเป็นร้านของเพชรที่ฮ่องกง
ใช่ครับตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริครับ
ทำไมถึงไปหาที่ฮ่องกง
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรเงี้ยครับแต่ก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรของคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเราแค่ into กับเรื่องของจิวเวลรี่เฉยๆเราก็เลยอยากจะ หาอะไรที่มันพิเศษ กับคนพิเศษของเราแค่นั้นเองครับผม
แล้วทำไมถึงเจี
มันมีความพิเศษยังไงอะณเดชน์
ยออกมาเป็นแบบลายนั้นเลย
ก็เป็นเพชรธรรมดาแล้วกันครับเดี๋ยว
เป็นปัญหา
แฟนผมไปเดินที่ไหนเดี๋ยวโดน
<laughs> เขาจะใส่ทุกวันเหรอ
ขโมยโดนกระชากไม่เอาแล้วฮะ
แต่เขาอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะ
เขาคงไม่ใส่หรอก
ย่าอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่12กะรัตนะฮะไม่ใช่นะฮะ
เอาแก้ข่าวเราแต่ทุกคนเข้าใจผิดนะ12
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
กะรัต
12กะรัตครับ
อ่ะตอนนี้
ห้า
ไม่ไหวฮะไม่ไหว
กำหนดการถึง
เออคิดไม่
ไหนแล้วครับ
แผนเป็นยังไงต่อไป
ไว้ แผนยังไงบ้าง
เขาโฟกัสต่อเรื่องการแต่งงานแล้วทีเนี้ย
จริงๆก็ พอกลับมาก็กลับมาทำงานถามว่ามีคิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นจริงเป็นจังแต่ถามว่าคงยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะเพราะว่างานแต่ละคนก็กลับมาก็เหมือนแบบว่าไปใช้ชีวิตนะฮะอยู่ยุโรปแต่ว่ากลับมาก็มาไถนาต่อนะฮะ ต่างคนต่างทำงานกันหนักๆมากๆเลย ก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะก็คงจะได้บอกพี่ๆ
จะมีพิธีอะไรในครอบครัวก่อนไหม
จะทิ้งระยะเวลาไว้นานไหมณเดชน์
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลานะครับแต่ถือว่าเราก็ได้คุยกับ ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ด้วยทางเขาด้วยอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็ทุกคนไม่ได้มี
ไม่ติดขัดอะไร
เร่งรัดไม่มีอะไรเลยฮะแล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นให้เด็กๆทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจ
เอาง่ายว่า
นะฮะเพราะว่าเป็นอนาคตของเราสองคน
ก็คือไม่ใช่ปีนี้แน่
เอาง่าย เออ
ใช่ครับไม่ใช่ปีนี้แน่ๆครับไม่ใช่ปีนี้แน่ๆ
แต่อย่างแล้วคือทางผู้ใหญ่เขาหาฤกษ์ยังไงไหมคะ
ฤกษ์เนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีว่าจะเป็นปีไหนก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาฤกษ์กันอีกทีหนึ่ง
อ่า
เราอยากคู่เราอยากแต่งฤดูไหนคะ
จริงๆไม่ซีเรียสแต่ก็ถ้าหนีหน้าฝนได้ก็คงจะดี
ๆอยากแต่งที่ไหนคะแต่งขอที่อิตาลีแล้วอยากแต่งที่ไหน
นะถ้าในอนาคตนะ อันนี้ยังไม่รู้เลยฮะ ยังไม่รู้เลยว่าจะจัด อะไรที่ไหนจะจัดแบบไหนด้วยอันนี้
ไม่ได้คิดกันไว้
ยังไม่ตอนนี้ผมโฟกัส ลูกพี่ผมนะฮะ
พี่หมาก
ชื่อหมาก ก็ยัง
จริงๆพอเราขอบมามั่นแต่งงานไอ้มั่นกันแล้วความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมณเดชน์
เปลี่ยนครับผมรู้สึกว่าเราบอนกันมากขึ้นครับเรารู้สึกว่าเราคิดถึงเขา มากขึ้นเรารู้สึกว่าไม่อยากแบบ ห่างกันอะไรเงี้ยยิ่งตอนกลับมาแรกๆโอ้ยแบบว่าต่างคนต้องต่างกลับมาทำงานก็แบบโอ้โห นะฮะแต่ว่าก็
อืม
คือเราก็ เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบ ขอหมั้นกันอะไรเงี้ยครับแต่งงานกัน
ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันมากขึ้นไหมณเดชน์
ไม่นะครับเท่าเดิมนะฮะเท่าเดิมนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นแล้วต่อไปเราก็ต้องจับมือเดินไปพร้อมๆกันนะฮะเวลาจะตัดสินอะไรเวลาจะคิดอะไรก็คงต้องคุยกันคงต้องแชร์กันมากมากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะ
อา
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับ คล้ายๆว่าคนละคนอะไรเงี้ยแต่พอเราต้องมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นการเดินไปด้วยกัน
ด้วยกัน
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเรากำลัง looking forward to it ก็คือเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน
อยากรู้ว่าแบบสิ่งที่แบบเราแบบเจาะจงญาญ่ามาตั้งแต่10 ปีเนี่ยคือยังไงคืออะไร
หมายถึงว่า
ว่าต้องเป็นคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตเราหรืออะไร
ผมว่าเรามีความคล้ายกันเยอะครับผมกับย่ามีความคล้ายกันเยอะแล้วก็เรามี ช่วงเวลาที่เราให้ตัวเองแล้วก็เรามีช่วงเวลาที่เราโหยหากัน
อืม
เราเหมือนกับ มันเหมือนกับถ้าพูดภาษาแบบ สวยงามเลยก็คือเราเหมือนเราถูกสร้างมาให้เราอยู่ด้วยกันได้คู่กันอะไรเงี้ยฮะ
กัน อืม อืม
พี่ขอถามเรื่องบ้านอีกนิดนึงว่า
อ่ะ
ครับ
อันนี้แบบเล็งเป็นเรือนหอเลย
บ้านที่สร้างเพิ่งเสร็จเพิ่งขึ้นบ้านใหม่อันนี้ไม่ใช่เรือนหอแต่ว่าเป็นบ้านที่ผมอะสร้างบ้านอยู่เป็นบ้านของผมเองแล้วก็เป็นบ้านที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เวลาน้าๆมาจากขอนแก่นมาอยู่เพราะว่าบ้าน เก่าเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เล็กมากๆนะฮะถ้าเทียบกับอะไรหลายอย่างทั้งของใช้ของอะไรที่มันเยอะขึ้นประมาณนั้น
แต่ในส่วนของเรือนหอเล็งไว้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเป็นจริงเป็นจังว่าจะเลือก location ไหนจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยฮะก็เอาแบบว่าเอาสะดวกตอนนี้ก่อน
อ่ะถามถึงทริปที่ไปนอร์เวย์กับพ่อตาหน่อย
อ่าฮะ
เป็นยังไงคะกลับมาแล้วก็ไปหาพ่อตาต่อคือยังไงคะ
ครับผม ก็จริงๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสไปอยู่กับเขาเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปนอร์เวย์เนี่ยเวลาเจอคุณพ่อก็จะอยู่กันแบบครอบครัวหมายถึงว่าก็จะมีคุณแม่มีหลายๆคนอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ
น้องด้วย
เราได้ไปอยู่กับแบบผู้ชายที่อยู่ด้วยกันแม้กระทั่งอยู่ด้วยกัน2คนนะฮะกินข้าวเช้าด้วยกันออกไปไหนมาไหนด้วยกันมันมีเวลาที่ผู้ชาย2คนได้คุยคนนึงเป็นพ่ออีกคนนึงก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยครับ ผมว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่เรามีอะไรจะได้คุยกันเปิดใจและแม้กระทั่งการที่เขาได้สอนเราในหลายๆอย่างการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เป็น moment ที่ดีมากๆผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากที่ได้มีโอกาสไปออกทริปกับคุณซีกู๊ดฮะ
ถือเป็นการเปิดอกในแบบลูกผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คุยกันเปิดอกเลยครับ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไง
<laughs> ครับดีครับดีครับอ๋อ
หรือ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไง
ก็ไม่ครับเขาไม่ได้อะไรฮะเขาก็แค่ เป็นกำลังใจให้ support แล้วก็ เล่า เรื่อง อะไรเงี้ยให้ฟังอะไรเงี้ยครับ
แล้วเรารับปากกับคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
คือเราไม่ได้รับปากอะไรกันไม่ได้แบบมี commitment ว่าไม่ได้แบบมีแบบว่าเฮ้ยต้องทำอะไรต้องทำอะไรไม่มีฮะแค่เราเหมือนคุยกัน สัพเพเหระมองตากันเราก็รู้สึกแล้วว่า ความหมายของเขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยฮะ
อยู่กันนานไหมคะ
ผมก็รู้สึก มีความสุขนะกับการ
ไม่เขินแล้ว
เรียก ว่าพ่อตาอะไรเงี้ยฮะ
จะได้ชินแล้วนะ
ฮะ
จะได้ชิน
ครับ
มาเรียกแม่ปาว่าแม่ยาย
ไม่ใหญ่
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน